สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมว อยู่บ้านพักครูนะคะ ตื่นขึ้นมาน้องแมวก็เข้าห้องน้ำค่ะพี่น้อง เข้าห้องน้ำห้องท่า เรียบร้อย กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ก็มีค่ะ กำลังกินข้าวอยู่ก็มี ทำอะไรครับดำ อันนี้ก็ทองดำค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องกินกาแฟน้ำกัน กาแฟร้อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรลูก ทำอะไรนี่ ทำอะไร ทำอะไร ทองกวาว ทองกราว ทองกราว ทองกราวครับ โอ้ เข้าห้องน้ำพร้อมกันเลยลูก เข้าห้องน้ำพร้อมกันเลย เอา ของตัวนี้ก็มากินข้าว เจ้าเสือทองกับเจ้า เสือทองกับเจ้าอันนี้ น้องแมวเดินสวนสนามค่ะพี่น้องยามเมื่อเช้า สถานที่ก็จะแคบๆหน่อยนึง อยู่บ้านพักครูค่ะ เอาเล่นกันอยู่แถวนี้แหละลูก กินหัวอาหารไป นี่กินหัวอาหาร นั่นแหละ มาขยับมานี่มาหัวอาหารมาขยับมานี่มา ขยับมานี่มา ขยับมานี่มาอ่ะ ขยับมานี่อ่ะ นั่นแหละ ขยับมาอีกนิดนึงมา อ่ะกินเลยทีเนี้ยอ่ะกิน อันนี้คือเจ้า เจ้าเสือทอง เจ้าทองเทาค่ะพี่น้อง กินหัวอาหาร ตอนเช้าเช้า อย่ามาอีกหน่อยอย่ามาอีกหน่อยอ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะเด้อ ตอนนี้ก็เช้าๆน้องแมวกินหัวอาหารค่ะ อยู่บ้านป้าครัวอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมครับ มาลูกมา มากินหัวอาหารมา เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ กินนิดเดียว เขาก็ง่วงนอนแล้วก็เหนื่อย ตอนเช้าก็ค่อยสดชื่นกันนิดนึง อันนี้ก็เจ้าทองกวาว ทองกราว ทองกราว กินหัวอาหาร ทองดำไม่กินเหรอไอ้ทองหมีทองไม่กินเหรอลูก หมีทองหมีทองหมีทอง ไม่กินหรอกดื้ออย่างเดียวเจ้าตัวนั้นนะ ดื้อดื้อ จะไปไหนครับ จะไปไหนลูกแม่ไปไปกินหัวอาหารให้อิ่มเลยไป จึงจึงจึงแต่จึงจึงจึง กินเลยลูกกินเลยครับนี่เจ้ากวาง กินหัวอาหารเลยครับ จ้าเอน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูกแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงใครเสียงใคร เสียงใครเสียงใคร กวางทองกินหัวอาหาร ไปกินน้ำแล้ว โน่นนะคะพี่น้องคนนะ สองตัวก็กินน้ำ เดินไปแล้วก็เดินมาแหละลูกเดินอยู่แค่นี้ละเอา ทองเทา กินเลยลูกกินหัวอาหารเลย เจ้ากวาง ใครน่ะขึ้นไปข้างบนน่ะลงมาเร็ว ลงมาครับลงมาลงมา ปุ๊บ เสือทองกินหัวอาหารแล้ว โอ้ลงมาลูกลงมาลงมาคนเก่งของแม่เออกินหัวอาหารดีกว่า อันนี้เจ้าเสือทองนะคะพี่น้อง ตอนเช้าเช้ากินหัวอาหาร มาลูกมามากินฮะ โอ้ยน่ารักครับน่ารักครับ อยู่บ้านพักครูด้วยค่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ครูคำพันธุ์ ตุลากันนะช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้น้องแมวก็ตามอัธยาศัย เข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้าง นี่ค่ะ กิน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 เนี่ยกินก่อนกินก่อนกินก่อน กินหัวอาหารก่อนลูก ทองกราวกินหัวอาหารก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูคำพันธุ์ ตุลากันก็ถ่ายชีวิตน้องแมวกินอาหารตอนเช้าค่ะ ภาพน้องแมวน่ารักน่ารัก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ